สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ผมอยู่กับช่องณัฐ สุรศักดิ์ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ วันนี้วันที่ 3 ของการเดินทางเข้ามาในกรุงเทพนะครับ ที่พาคุณพ่อกับคุณแม่มานำนะครับ หลังจากที่เมื่อวาน 2 วันนี้ เมื่อวาน 2 วัน วันเราไปงานกันมา 28 ที่ศรีราชานะครับ เอ้า เอ้า ลงไปแล้วเหรอครับ
ลง เช็คเอาท์ลงไปแล้วค่ะ
นานยังครับ
เพิ่งลงไปนี่ค่ะ
เพิ่งลงไปเหรอครับ
จ้ะ
อ้าว <laughs> ขึ้นมาแล้วไม่เห็นพ่อกับแม่เลยอ่ะ ป้าพี่น้อง เซอร์ไพรส์แฮง ขึ้นมาบ่เห็นพ่อกับแม่ ไม่ ตอนแรกผมเอาของลงไปรอข้างล่างแล้ว ผมคิดว่าผมจะขึ้นมารับท่าน แต่ขึ้นมารับเพิ่นลงไปทีหลังสิแหม ให้เฮาเตรียมของเรียบร้อยก่อนสิแหม แต่บัดนี้ขึ้นมาแล้วบ่พ้อ พ่อกับแม่ไปไส ช่วยหญิงด้วยทุกคน เมื่อคืนเนี่ยกลับมาฮอดจากกรุงเทพฯ ไปโรงเหล้าแสงจันทร์กลับมาก็ตี 5 แล้วก็นอนไป แล้วก็ตื่นมาเกือบเที่ยงก็แต่งตัวแล้วก็กำลังสิไปเที่ยวต่อนะผม วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะล้านกัน แต่ว่า เอ้า เอ้า ฮะ พ่อกับแม่ไปไหนอ่ะ โทรหาก่อน เอา แม่หนีกลับบ้านแล้วบ่ พี่น้องครับ ตอนนี้เหวอเลย นี่ถึงกับเหวอเลย เดี๋ยวโทรหาก่อนครับ เอ้า ไม่บอกกันเลย ลงไปตอนไหนเนี่ย ฮัลโหล
ไม่หยังอ่ะ
อยู่ไสนี่
ฮะ
อยู่ไส
เออ พ่อมึงไข้แน่แล้วเมื่อคืนพ่อมึงไข้ได้เมื่อไปอ่ะ
เออ เอาแม่อยู่ไหนนี่แม่ลงมาไปนี่
ว่าสิโทรบอกให้เอายาให้พ่อมึงกินเนี่ยพัน
เอ้า แม่อยู่ไหนนี่
ไม่รู้นะ
แม่อยู่ไหน
ไข้แน่แล้ว
แม่อยู่ห้องแต่
เออลงไปข้างล่างอ่ะจ้ะ
เอ้า โอ้ บ่ที่แรกจะขึ้นไปหาแม่จะแล้วจะขึ้นไปห้องพีท โอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปแม่ โอ้ยแต่อยากหัว หยือก็คือหยืออ่ะตะกี้ขึ้นไปห้องตัวเองแล้วก็บอกว่าเอ้าแม่เสียไปใส่เจ้าของนอนห้อง207แม่นอนห้อง307โอ้ย โอ้ย โอ้ยเมื่อยแล้วเจ้าของแท้ โอ้ยหยือไอ้หยือ นึกว่าแม่เสีย แต่ว่าพ่อไม่สบายอ่ะ ดี พ่อสบายจ้ะ
อืมก็
ท้องเสียไงใช่ไหม
ดีแล้ว
ท้องเสียกินอันนั้นหลายอ่ะนั่นก็
ต้องกินอย่างก็สปอนเซอร์บ่
ฮะ
ป้าห้าวลงไปปะ
ไปเยี่ยวก่อน
บ่ตอนแรกนั้นขึ้นมานั่นด้วยเอ้า พ่อกับแม่ไปใส่เขาไปอยู่ในห้องไปขึ้นห้องเจ้าของไปเบิ่งห้องเจ้าของ
ฮะ
นอนเดือกเบอร์ดิ
เออ
มึงขึ้นมาหาบ้านมึงขึ้นมา
แม่ก็นั่งขึ้นไปห้องเจ้าของแล้วก็บอกว่าเอ้าพ่อกับแม่เสียไปใส่หนีลงไปตั้งแรกตอนไหน งงเลยจะได้ขึ้นไปห้องเจ้าของ
เข้าไปของเจ้าของอีก
เออ ว่าจะขึ้นไปหาแม่ไงเพราะเอาของลงไปแล้วไง
ตายแล้ว
โอ้ยเบื่อมากเลยสุดละหยืออ่ะ หยือก็คือหยือ
เอาคือนอนตั้งคืนมือแล้วนั่น
กลับมาหอดตีห้าตีห้า 6 โมง5
เออ
6 โมงตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ฮะ
นอนตั้ง4 ชั่วโมงพุทธอ่ะ
ตี 5 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง6 ชั่วโมง
พุทธอ่ะ
แต่เบื่อคือเก่า ขึ้นไปเทิงห้องเอ้า คือเก็บของกันไปลงไปหมดแล้ว ไม่วางสิเหรอ จะได้ขึ้นไปห้องเจ้าของแหมโอ้ย
เสือคักแท้
เดี๋ยวเราจะไปการพ่อไหวไหมนี่พ่ออันต้องซื้อเกลือแร่บ่แมันบ่แม่ ท้อง
พ่อเพิ่งอย่าว่าจะกินไอ้นั่นน่ะเพิ่งกินนมไปแล้วกินไอ้นั่นน่ะ กินน้ำเต้าหู้
แต่
อืม
มันจะหู้อย่าง
เออถ้ากินสปอนเซอร์ก็ดีเด้เนาะ
แม่มันจะได้เสียกำลังไงท้องเสียไง
แล้วก็อย่ากินไอ้ยาพาราไงอยู่ในรถมันมีอยู่แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ อืม
โอ
กินข้าว้แซ่บจัดเต็มวันเนี่ย
ฮะ
วันนี้กินข้าวแซ่บ
ของกินหลายกินอะไรนั่นน่ะ
กินหลายอย่างไง
กินตำหอยน่ะกินตำหอยเห็นบ่ล่ะ
หอยแครงแครงก็แม่นเหรอหอยแครงนะ
เออ หอยแครงอ่ะกินผู้เดียวแล้วแม่กินน้ำ ลูกเดียวนึงอ่ะแล้วเพิ่นก็มากินปูตรง ตามถาดน่ะเด้ <laughs> โอ้ของกินหลายอ่ะ บ่เป็นหยังดีแล้ว
โอเค
ท้ายเบิดแล้วก็เซามันตัว
แต่งตัวนะครับวันนี้เราจะไปเกาะล้านกันตึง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 เอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่
ก็คือ เขากล้องมาแม่ก็บ่ได้กินไอ้นี่เลยอ่ะ
แต่ป้ากินแต่
มาม่า
อ๋อ ก็เก็บไว้ก่อน
เอาของ
เอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะล้านนะครับเดี๋ยวไปพาแม่ขึ้นเรือข้ามเกาะกันเคยขึ้นเรือข้ามเกาะไหมเนี่ยแม่
เอาไป ยังไง
เคยขึ้นเรือข้ามเกาะไหม
บ่แล้ว
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกครั้งแรก
เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือแล้วนะครับเดี๋ยวรอเรือมานะครับแล้วเราก็จะออกเดินทางไปที่เกาะล้านกันนะครับ เป็นไงผู้ป่วย
ดีขึ้นแล้ว
ท้องเสียแล้ว
พ่อทองเสียว่านี่กินข้าวหลายแต่กินอัน
ส้มตำ
ส้มตำแล้วก็หอยแครงใช่ไหม
หอยแครง
ก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ดี
กลับไปกินเกลือแร่แล้วก็ดีขึ้นแล้วเพราะพรุ่งนี้เราต้องไปกินบนเรือ ที่กรุงเทพนะครับทุกคนตอนนี้รอเรือมานะพี่น้องเด้อ พัทยานะครับถึงแล้วตอนนี้ครับ ครับอันนี้ซื้อหมวก พ่อจะแว่นตาอีกบ่หรือเอานี่แหละ
นี่เลย
หมวกพ่อก็ได้แล้ว
อันละ100ไง
ซักก็แม่ใส่ก็ได้ เอาไหนเอาเลยอันนี้ไปได้จากบาทครับ150น่ารัก
เอานี่เหรอ
กุบกิบ เออ
ได้ปะ
เบิ่งมือกระจกพุ่น น้ำดี
เอาไปนี่นะ
นี่แหละโอ้ แต่ง่ายเอาเลยไปนี่เนาะ
ไปนี่ตัว
เท่าไหร่ครับ 150
เอาบ่ร้อยเดียวเดียว อัน
นี่เราแม่งครับเราเอาแล้วนะ ครับ
เจ้าบ่เอายาจะมาเลย อยู่รถอ่ะ
ก็จะมาแล้วเหรอ